สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าก็ยังเที่ยวที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะ อำเภอนี้ก็มีวัดที่สวยงามมากๆเลยค่ะ วัดนี้ก็คือวัดจันทร์นี่แหละค่ะ คุณย่าก็เลยพาทุกๆท่านนะคะ เข้ามาชมนะคะ วัดจันทร์แห่งนี้นะคะ ซึ่งสวยงามน่าประทับใจจริงๆค่ะ เรามารับชมกันเลยนะคะว่าในวัดแห่งนี้มีอะไรให้เราได้รับชมบ้างนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆวัดนะคะ พระอุโบสถที่นี่นะคะก็สวยงามมากๆเลยค่ะทำจากไม้ทั้งหลังนะคะ แกะสลักนะคะ เสร็จแล้วนะคะเข้าไปไหว้พระประธานในโบสถ์นะคะ ในอุโบสถนี่แหละค่ะ พระประธานที่นี่นะคะ ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ เกินจะพรรณนาให้ทุกๆท่านได้รับทราบเลยค่ะ สวยจนคุณย่าไม่อยากกลับบ้านเลยเลยค่ะ สุดซึ้งและก็สร้างความประทับใจให้คุณย่าพาชิมจริงๆเลยนะคะ หากน้องๆหรือเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีโอกาสนะคะแวะเวียนมานะคะ ก็เข้ามารับชมกันได้นะคะ ที่วัดจันทร์แห่งนี้นะคะ อำเภอกัลยาณิวัฒนาค่ะ สวยจริงๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ คุณย่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกๆท่านได้รับความสุขไม่มากก็น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ